สำหรับใครนะคะที่กำลังรอเงินดิจิทัล 10,000 บาท หรือ digital wallet 10,000 บาทจากรัฐบาล ในคลิปนี้นะคะจะมีบอกให้ค่ะว่าใครที่มีสิทธิ์ได้รับเงินก้อนนี้ และวิธีการสมัครเพื่อยืนยันรับสิทธิ์เงิน 10,000 บาทก้อนนี้ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะเรามาดูกันก่อนค่ะว่าใครที่สามารถลงทะเบียนเพื่อรับเงิน digital wallet 10,000 บาทได้บ้างนะคะ อย่างแรกค่ะ ต้องเป็นประชาชนที่มีอยู่ในทะเบียนบ้าน หมายความว่าคุณจะต้องมีบัตรประชาชนอยู่ในทะเบียนบ้านในประเทศไทยนะคะ อันที่2ค่ะแน่นอนว่าคุณต้องมีสัญชาติไทยค่ะ อันที่3ค่ะ วันที่ลงทะเบียนใน digital wallet เนี่ยคุณต้องอายุเกิน 16 ปีขึ้นไปนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินได้พึงประเมินเกิน 840,000 บาทต่อปีภาษี และมีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาท เอาสั้นๆก็คือว่าคุณต้องไม่มีเงินเก็บเกิน 500,000 และคุณก็ต้องมีรายได้ต่อเดือนนะคะไม่เกิน 70,000 บาทค่ะ และเรามาดูนะคะว่าเราจะสมัครยืนยันสิทธิ์เพื่อเอา 10,000 บาทของรัฐบาลอย่างไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกนะคะ ต้องบอกว่าอันเนี้ยเขาให้ยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน ดังนั้นต้องโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะคะ แอปพลิเคชันอันนี้นะคะ ชื่อว่าทางรัฐค่ะ ทางรัฐนะคะ เดี๋ยวตรงช่วงตรงนี้นะคะเซียจะเป็นการแคปให้ดูเพราะว่าไม่มั่นใจว่าในแต่ละช่วงที่ทำเนี่ยในตัวแอปพลิเคชันจะมีการปิดบังข้อมูล หรือว่าทำให้การอัดเนี่ยอัดไม่เห็นนะคะ ก็เลยใช้วิธีการแคปเอาดีกว่า ทุกขั้นตอนอันนี้ก็คือเซียทำมาแล้วก็แคปมาให้ทางผู้ชมได้ดูนะคะ ก่อนอื่นค่ะเราก็มาดูที่ Play Store นะคะสำหรับคนที่ใช้ Android และก็ App Store สำหรับคนที่ใช้ iOS ค่ะ แล้วก็ search เข้าไปเลยค่ะว่าทางรัฐนะคะ ชื่อแอปพลิเคชันนี้ชื่อคำว่าทางรัฐ และก่อนที่จะไป install หรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ดูนิดนึงค่ะว่าคนที่ทำแอปพลิเคชันนี้นะคะ คือใคร ตรงนี้นะคะที่จะวงให้ดูก็คือ Digital Government Development Agency หรือวงเล็บ DGA นะคะ อันนี้เป็นหน่วยงานที่เป็นคนพัฒนาแอปพลิเคชันนี้นะคะ ถ้าผู้ชมเนี่ยเจอแอปทางรัฐที่ไม่ได้พัฒนาโดย หน่วยงานนี้นะคะ DGA เนี่ยอย่าไปโหลดเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นแอปที่ว่าหลอกเงินเราไปก็ได้ค่ะ ต้องบอกว่าแอปทางรัฐเดียวและถูกต้องก็คือต้องพัฒนาจาก DGA นะคะ ซึ่งถ้าสมมติใครยังไม่มั่นใจนะคะว่า DGA เนี่ยที่เรากำลังโหลดเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า เราสามารถกดเข้าไปค่ะตรงคำว่า Digital Government Development Agency หรือว่า DGA ตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็จะขึ้นเป็นรูปตัวนี้ค่ะ เป็นรูปทั้งหมดที่หน่วยงานนี้ได้พัฒนาขึ้น จะเห็นได้ว่าตอนนี้ค่ะแอปทางรัฐเป็นแอปหนึ่งที่มันขึ้นในฟีเจอร์สำหรับ ตัว DGA นะคะ แล้วข้างล่างค่ะเขาก็จะมีแอปอื่นๆ ที่ถูกพัฒนาโดยหน่วยงานนี้นะ ต้องบอกว่าหน่วยงานนี้ด้วยความเป็นหน่วยงานรัฐดังนั้นก็จะทำพวกแอปพลิเคชันของรัฐค่ะ โอเค ย้อนกลับมาค่ะ เมื่อเราโหลดแอปทางรัฐเสร็จแล้วนะคะ เราก็ install ไปนะคะ พอเรา install เสร็จกด Open เลยค่ะ กด Open ปุ๊บ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นแอปทางรัฐ แล้วเขาก็ถามว่า allow ทางรัฐ to send your notification หรือเปล่า ตรงนี้สามารถกด allow หรือว่ายอมรับหรือว่า not allow ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ พอเรากดไม่ว่าจะ allow หรือ not allow แล้วนะคะ มันจะเข้ามาสู่หน้าแรกของทางรัฐค่ะ ตรงทางรัฐเนี่ย มันจะมีตั้งแต่ด้านบนนะคะ แล้วก็ด้านกลางก็คือหมวดหมู่ ด้านล่างเป็นบริการแนะนำค่ะ แล้วก็มันมีบริการแนะนำจากเว็บตัวแอปพลิเคชันนี้เยอะแยะเลยนะคะ แต่สิ่งที่เรากำลังจะมาดูในวันนี้นะคะ จะอยู่ส่วนบนค่ะ อยู่ที่คำว่าหมวดหมู่นะคะ และเป็นไอคอนแรกที่เขียนว่านโยบายรัฐบาลค่ะ แต่ก่อนที่เราจะคลิกเข้าไปที่นโยบายรัฐบาลนะคะ ให้เรามาสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบตัวนี้ก่อนนะคะ ตรงสีเขียวๆด้านบนค่ะ จิ้มเข้าไปครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการสมัครสมาชิกค่ะ เขาก็บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ระบบหรือสร้างบัญชีใหม่เพื่อเข้าใช้งาน ให้เรามาด้านล่างนะคะ มันจะมีคำว่า สมัครสมาชิกใหม่ อันนี้จะค่อนข้างมั่นใจว่าหลายๆ คนน่าจะยังไม่เคยเป็นสมาชิกนะคะ ถ้าใครเป็นสมาชิกทางรัฐแล้ว ก็สามารถเข้าสู่ระบบตามขั้นตอนได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวขอสอนวิธีการสมัครสมาชิกนิดนึงค่ะ พอเรากดคำว่าสมัครสมาชิกแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่า ทางรัฐท่านสามารถเลือกสมัครสมาชิกด้วยช่องทางดังต่อไปนี้ ข้างบนนะคะ เป็นสมัครด้วยบัตรประชาชนด้านล่างเป็นสมัครทางรัฐด้วยช่องทางอื่น ในถ้าเรามีแอปพลิเคชัน เรามีตัวบัตรประชาชนเราพร้อมนะคะ แนะนำค่ะ สมัครด้วยบัตรประชาชนไปเลย เพราะเราสามารถทำผ่านแอปพลิเคชัน สมัครปุ๊บได้ปั๊บได้ตอนนี้เลยค่ะ พอเราคลิกหรือจิ้มตรงที่สมัครด้วยบัตรประชาชนแล้วนะ มันก็จะขึ้นว่าข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัว ก็อ่านนิดนึง เพราะมันก็ไม่ได้ยาวเกินไปนะคะ เสร็จแล้วถ้าโอเคนะคะ ถ้าคิดว่าตัวข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวเนี่ยเราไม่มีปัญหา ให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ ฉันยอมรับข้างล่างที่เป็นสี่เหลี่ยมข้างล่างนะคะ แล้วพอคลิกลงไปเนี่ย มันก็จะมีไอ้ตัวเขียวๆขึ้นมาคำว่ายอมรับให้กดยอมรับค่ะ แต่ตรงนี้ต้องแจ้งนิดนึงนะคะ ถ้าใครไม่ยอมรับ ก็แสดงว่าไม่สามารถสมัครสมาชิกได้ ก็หมายความว่าคุณจะไม่สามารถลงทะเบียนเพื่อรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทได้นะคะต่อมาพอเรากดยอมรับแล้วนะคะ มันก็บอกว่าเตรียมถ่ายรูปบัตรประชาชน ดังนั้นที่เมื่อกี้จะบอกเนาะให้เตรียมบัตรประชาชนมาไว้ด้วยนะคะ แล้วเขาก็มีข้อแนะนำว่าระวังนิ้วหรือสิ่งของปิดบังข้อมูลบัตร ระวังแสงสะท้อนจากบัตร แสงสว่างต้องเพียงพอต่อการมองเห็นนะคะ ภาพพร้อมแล้วก็กดตัวสีเขียวข้างล่างว่าเริ่มถ่ายรูปหน้าบัตรเลยค่ะ พอตรงนี้ค่ะเขาก็จะมีตัว cap screen ออกมาให้แต่พอดี ไอ้หน้า cap ตัวนั้นอ่ะเซีย cap ออกมาไม่ได้มันคล้ายๆเป็นหน้าถ่ายรูปเลยหน้าถ่ายรูปธรรมดาแต่มันจะมีความพิเศษก็คือมันจะมีช่องกลมๆอยู่ด้านซ้ายบนแล้วก็มีช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างขวานะคะคือ2ตัวนี้ให้เราเอามุมของบัตรประชาชนน่ะก็คือด้านขวาล่างที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเอารูปเราไว้ตรงนั้นนะคะส่วนซ้ายบนเนี่ยก็เอาไอ้รูปกลมๆที่อยู่บนบัตรประชาชนน่ะไอ้ไว้ตรงนั้นเวลาถ่ายมันก็ถ่ายเป๊ะพอดีนะบัตรประชาชน พอเราถ่ายเสร็จแล้วนะคะเขาบอกว่าตรวจสอบข้อมูลซึ่งจริงๆแล้วนะคะถ้าเราถ่ายบัตรแล้วข้อมูลตรงนี้มันต้องขึ้นครบแต่ของเซียเนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่ขึ้นก็เลยต้องมากรอกมือเองซึ่งไม่เป็นไรค่ะตรวจสอบข้อมูลจากบัตรของท่านก็กรอกไปเลยเลขบัตรประชาชนอะไรไหนๆบัตรประชาชนก็อยู่ในมือเราแล้วเนาะเราก็กรอกไปเลยค่ะเลขประจำตัวประชาชนอะไรเลขหลังบัตรอันนี้ก็คลิกไปนิดนึงหลังบัตรของเราเป็นอะไรนะคะเป็นเลขทุกตัวนะก็มากรอกให้ครบนะคะ คำนำหน้านาม นางนางสาว นาย ชื่อจริง และอีกอันจะเป็นนามสกุลนะคะ ชื่อจริงกับนามสกุลคนละช่องนะคะ อันนี้ต้องระวังนิดนึง ต่อมาค่ะเป็นวันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชน แล้วก็เลื่อนเลยค่ะ วันที่เท่าไหร่เดือนที่เท่าไหร่แล้วก็ปีไหน พอกรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ ก็กดยืนยันตัวตน หรือสำหรับใครที่มีข้อมูลตรงนี้พร้อมครบแล้วหลังจากที่สแกนบัตร ก็ตรวจสอบเลยค่ะว่ามันตรงกับบัตรประชาชนเราหรือเปล่า ถ้ามันตรงก็ยืนยันเลย ถ้าไม่ตรงก็ค่อยแก้ไขค่ะ พอยืนยันเสร็จแล้วก็เป็นขั้นตอนต่อไปนะ สแกนใบหน้า ข้อแนะนำก็คือถอดหมวก ถอดแว่น ถอดอะไรที่มันบังใบหน้าแมสเมิร์ดอะไรเงี้ย ถอดให้หมดนะคะ แสงสว่างต้องเพียงพอต่อการมองเห็น แนะนำค่ะ หันหน้าเข้าหาแสงแล้วค่อยไปถ่ายตรงนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ว่าถ้าแสงมากเกินไปก็ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามันจะเก็บรายละเอียดไม่ได้ แล้วมันก็จะสแกนหน้าไม่ติดนะคะ ถ้าเราหาพื้นที่ได้แล้วนะคะ ข้างหลังเป็นยังไง มันไม่ค่อยสนใจ มันสนใจแค่หน้าเราว่าตรงกับที่เราเคยบันทึกไว้ในระบบราชการหรือเปล่านะคะ พอเราพร้อมแล้วเราก็มาเริ่ม ที่เริ่มสแกนใบหน้าด้านล่างค่ะ พอเรากดเริ่มสแกนใบหน้าแล้วนะคะ มันก็จะให้เรา close up หน้าเราเนี่ย หรือว่าเลื่อนหน้าของเราให้มันพอดีกับกรอบ ถ้ามันพอดีแล้วเขาก็จะมีบอกว่าให้เราทำอะไร อย่างของเจี้ยเนี่ย เขาบอกให้พยักหน้าช้าๆ เราก็พยักหน้าช้าๆนะคะ ช้าๆตามนั้น ถ้ามันขึ้นเครื่องหมายถูกเมื่อไหร่ ก็คือ ถือว่าเราสแกนใบหน้าเสร็จ ถ้ามันเป็นเครื่องหมายผิด มันก็จะขึ้นคำสั่งใหม่ให้เรานะ หรือว่าให้เรายืดไอ้ตัวโทรศัพท์ หรือยืดออก ยืดหรือว่าดึงเข้าเพื่อให้ใบหน้าของเราเนี่ยตรงกับตรงที่เขาต้องการโฟกัสอยู่นะคะ ทำจนกว่ามันจะได้ พอได้เสร็จมันก็จะเป็นการกรอกข้อมูลบัตรค่ะว่า รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านที่ต้องการสำหรับของเราเนี่ยคืออะไร ซึ่งรหัสผู้ใช้นะคะเขาก็บังคับ เหมือนกึ่งๆบังคับแหละว่าเอาเป็นเลขบัตรประชาชนนะก็กรอกเลขบัตรประชาชนลงไป แล้วก็รหัสผ่านเขาก็จะมีบอกว่ามีไม่ต่ำกว่า 8 ตัวอักษร มีอักษรอย่างน้อย 1 ตัว มีตัวเลขอย่างน้อย 1 ตัว ภาษาอังกฤษเท่านั้น อันนี้ก็จินตนาการได้เลยค่ะว่า 8 ตัวของเราจะเป็นอะไร และอย่าลืมนะคะว่า อย่าลืม password นะคะนี่ต้องเน้นไว้นิดนึง อย่าลืม password นะคะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าใช้งานต่อไม่ได้ พอเรากรอกบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านเรียบร้อยนะคะ เพราะรหัสผ่านเนี่ยพอเรากรอกไปครั้งหนึ่งข้างล่างนะคะ มันจะขึ้นคล้ายๆยืนยันรหัสผ่าน ให้เรากรอกรหัสผ่านซ้ำเหมือนรหัสผ่านที่เราเพิ่งกรอกอีก1ครั้งนะคะ พอเรากดยืนยันแล้วนะคะ สิ่งต่อมาเขาก็จะให้เรายืนยันตัวรหัสผ่านว่าเวลาสมมติเรากรอกผู้ใช้งานกรอกรหัสแล้วต่อมาเราก็ต้องระบุ PIN ก็คือเป็นคล้ายๆทำ password 2ครั้งแล้วกันค่ะ PIN ก็จะเป็นตัวเลขล้วนๆเนี่ยนะคะ ว่าจะเอาตัวเลขอะไร 6 ตัว พอเราตั้งเสร็จแล้วก็กดตกลง ต่อมาเขาก็จะบอกว่าโอเค ทุกอย่างที่เราลงทะเบียนแล้วมันเรียบร้อย มันก็จะขึ้นว่ายินดีต้อนรับ แล้วก็จะเป็นชื่อนามสกุลของคุณนะคะ บัญชีผู้ใช้งานของท่านคือก็จะเป็นเลขหรือว่ารหัสตัวชื่อผู้ใช้งานที่กรอกไปเมื่อครู่นะคะ ท่านสามารถเริ่มใช้งานทางรัฐได้ทันที หมายความว่าตอนนี้คุณสมัครสมาชิกทางรัฐเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็เริ่มใช้งานค่ะ เห็นไหมกว่าจะสามารถเข้ามาลงทะเบียน Digital Wallet นะคะ ก็ต้องใช้เวลาประมาณหนึ่ง ต่อมาค่ะ พอเราลงทะเบียนตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ เราต้องมากดที่นโยบายรัฐบาลนะคะย้อนกลับมาหน้าแรก ที่มันเป็นตัวหมวดหมู่ใช่ไหมคะ แล้วก็ไอคอนแรกนะคะ ที่คำว่านโยบายรัฐบาลค่ะ พอกดเข้ามาใช่ไหมคะ จะมีคำว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital Wallet คลิกเลยนะคะ อันนี้อยู่ด้านบน ก็เป็นบริการสำหรับลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital Wallet นะคะ คือเอาง่ายๆตอนนี้ลงไปก่อน พอลงทะเบียนตรงนี้ไปแล้วนะคะ เขาก็จะบอกอีกทีค่ะว่าหลังจากที่เขาตรวจสอบบัญชีของเราแล้ว เขาจะมาบอกอีกทีค่ะว่า เราเป็นคนที่สามารถได้ Digital Wallet นี้หรือเปล่า ดังนั้น ไม่ต้องกลัวค่ะ สมัครไปก่อนเลย วิธีการยืนยันตัวตนนะคะ ขอรับสิทธิ์ Digital Wallet พอกดเข้ามามันก็จะเป็นการยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือ พอเรากดเข้าไปคำว่าตรงยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือตรงนี้นะคะ มันก็จะเป็นเลขยืนยันเบอร์มือถือค่ะ ก็คือตอนนี้เขาจะให้เรากรอกเบอร์มือถือก่อน พอกรอกเบอร์มือถือไปรอบนึงนะคะ เขาก็จะส่ง SMS ไปให้ว่า อันนี้มีการให้ยืนยันตัวตน ก็เอาเลขที่อยู่ใน SMS นั้นนะคะ มากรอกลงไปว่าพอกรอกเสร็จแล้วก็ยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือข้างล่าง ถ้าสมมติเลขไม่ถูก มันก็จะบอกว่าเลขไม่ถูกต้องนะคะ ต้องไปดูใหม่ เอาง่ายๆนะคะ เวลาเราจะดูเนี่ยว่าไอ้ SMS ของเราถูกต้องหรือเปล่า อย่างแรกก็ต้องดูว่าใครเป็นคนส่งมา อย่างของเซียเนี่ย คนที่ส่งมานะคะ จะเป็น DGA จะเป็น DGA เลยนะคะ เป็น DGA อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นคำว่ารหัส OTP ของท่าน คือ แล้วก็มีรหัสอ้างอิง คือต้องดูรหัสอ้างอิงอะค่ะว่ามันตรงกับที่อยู่ในแอปพลิเคชันของเราหรือเปล่า ถ้ามันตรงปุ๊บก็อันนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อมานะคะ พอเรายืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเสร็จ ถ้าเลขถูกต้องมันก็จะบอกว่าสำเร็จยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือสำเร็จแล้วนะคะ แล้วกดตกลง แล้วเขาก็บอกว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ไหมตรงนี้เนาะ ผู้ดำเนินการโครงการขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลต่อไปนี้ เลขที่บัตร คือตรงนี้มันหดอยู่ สามารถกดตรงเครื่องหมายสามมากกว่าค่ะ ข้างหน้าที่เป็นเลขที่บัตรตรงนี้ค่ะ แล้วพอเรากดปุ๊บมันก็จะมีรายละเอียดของเราว่าบัตรประชาชนของเราอะไร ชื่อของเราคืออะไร นามสกุลอะไร วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์มือถืออันอะไรนะคะ ตรงแจ้งเตือนเราเปิดไว้อย่างนี้ก็ได้ เราก็สามารถปิดได้เช่นกันนะคะ ไม่มีปัญหากับการขอลงทะเบียน พอเราตรวจสอบถ้ามันถูกต้องแล้วก็มากดอนุญาตค่ะ พอกดอนุญาตเสร็จใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นว่าเตรียมพบกันเร็วๆนี้นะคะ ลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่าน Digital Wallet อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการลงทะเบียนขอรับเงินของ Digital Wallet หรือว่าเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากลองใช้งานทางรัฐแอปพลิเคชันของรัฐบาลที่ให้เราสามารถไปรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทจากทางรัฐบาลได้นะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการลงทะเบียนก่อนนะคะ คือเราลงทะเบียนเสร็จ ถ้าคุณสมบัติผ่าน ถ้าเขามีอนุมัติเงินมาเมื่อไหร่ เราก็มาติดตามต่อในแอปพลิเคชันทางรัฐนี้ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ยังมีข้อสงสัยไม่เข้าใจตรงไหน สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเซียจะนั่งไล่ตอบให้ทีละคนเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ถ้าคิดว่าคลิปอย่างนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe นะคะ ช่องครูเซียเล่าเทคด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตผลงานดีๆต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ